สวัสดีครับผู้ชมทุกคนครับ God of Pie วันนี้มาแล้วนะครับพายก็อยู่กับชีต้าครับวันนี้จะมา reaction ตามคำขอแต่วันนี้เนี่ย special มากเพราะว่าเป็นเพลงที่ขอมาจากจานบูมหรือคอมเมนต์บูม422น้องบูมนั่นเองขอเพลงวอนหลวงพ่อรวยของมนต์แคนแก่นคูนบทเพลงพิเศษนะครับเราจะไม่ reaction ได้อย่างไรนะครับดังนั้นก็จะเปลี่ยนแนวมาลอง reaction เพลงลูกทุ่งใช่ไหม นั้นเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้ดูนะครับผมขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยกันหน่อยนะครับผมฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับไปเลยครับ ขอบพระคุณพระครูสิทธิสรคุณอาจารย์แก้วเจ้าวาดวัดตะโก วอนหลวงพ่อรวยมนต์แคนแก่นคูน ใจโซโซมาวัดตะโกกับหลวงพ่อรวย
หอบใจโซโซ
อ๋อเป็นเนื้อโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อร วย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
ขอร้องคาราโอเกะไปด้วยเลยได้ไหมอะ
ลูกมันคนจน
คนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจน
วันยิ่งจนแน่นอน
แท้หนอ
ขอพรหลวงพ่อช่วยท
ขอพรหลวงพ่อช่วยทีี อำเภอภาชี
ภาชี อยุธยา
อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
มุ่งมาด้วยใจ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวทุกคนฟังเพลงไม่รู้เรื่อง
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
เฮ้ยทุกคนเคยเห็น
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
คนใส่เหรียญหลวงพ่อ ข้อมือหลวงพ่อเงินแบบนี้ด้วยอะครับ
ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
เดี๋ยวเราต้อง สวดบทหลวงพ่อรวยแล้วแหละ
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
เราเป็นคนชอบสวดมนต์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสวดบทหลวงพ่อรวยเพิ่มไปด้วย
สัมพุทธชิตา จัสสัจจานิ เกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา
สัมปัต
สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
วัดสวยมากเลย นี่เป็นงานประจำปีใช่ไหมน้องบูมน้องบูมไปบ่อยใช่ไหม น้องบูมต้องไปเป็นศิษย์หลวงพ่อรวยแน่ๆเลย คำร้องทำนองสลา คุณวุฒิดนตรีปิยวุฒินะบางช้าง
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกรวยกับเขาบ้างนะ
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแทนบุญบันดาล วัดสวยมาก
ที่เคยติด
อยากไปอ่ะ
แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย
อยู่อยุธยาใช่ไหม
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย นำทาง
นี่ขนาดเพิ่งฟังยังร้องได้เนี่ย โอ้ยหลวงพ่อรวยสาธุครับ สาธุขอให้ลูกรวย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 หลังจากที่ได้ reaction เพลงนี้ขอให้มีเงินเข้ามาเยอะๆมีคนติดตามเยอะๆสาธุขอทุกคนที่ฟังคลิปนี้รวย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 เช่นกันนะครับสาธุ เป็นยังไงล่ะน้องบูมพี่ reaction ให้น้องแล้ว ไม่รู้ว่าใครทำบ้างแล้วหรือยังแต่ว่าชอบมากเลยอ่ะทุกคนเพลงของ หลวงพ่อรวยนะครับเดี๋ยวขอดูข้อมูลของเพลงนี้นิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูที่ YouTube ช่องมนแคนแก่นคูนดีกว่าคนตาม 1.6 ล้านคน เดี๋ยวขอกดติดตามแป๊บ ค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ มนต์แคน แก่นคูน ยอดรับชมบน YouTube อันดับ 1 ของประเทศไทยในปี 2020 900,000 กว่าวิวนะครับ สุดยอดเลย ซึ่ง มนต์แคน แก่นคูนเนี่ยก็เป็นนักร้องที่เราได้ยินมานานมาก แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงของพี่เขาสักเท่าไหร่เนาะ จริง ๆ พี่เขาก็มี MV เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้วก็เพลงนี้เนี่ย เฮ้ย วอนหลวงพ่อรวย 309 ล้านครั้งใน 2 ปีที่แล้ว สุดยอดพี่ 309 ล้านครั้งเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ดูเพลงนี้ ดู MV นี้ โอ้โฮ แล้วก็มาดูคอมเมนต์นะครับของคุณสรันบอกว่าผมไปสมัครงานโรงงานแถวบ้านไว้ 4 โรงงานไม่รับไม่เคยที่จะดูเอกสารแม้แต่คำเดียว จะติดต่อกลับไปเลทหลวงพ่อที่ใส่อยู่พนมมือขึ้นหัวพร้อมกับพูดว่าขอให้พ่อช่วยลูกด้วย เช้ามาโทรมานัดวันสัมภาษณ์งานพร้อมกัน 3 โรงงาน โอ้โฮ คุณ TikTok บอกขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยขอให้ลูกและครอบครัวจงมีแต่ความสุขธุรกิจค้าขายรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาสาธุ คุณจตุรงค์บอกว่าเพลงนี้เพราะมากๆเลยครับสาธุหลวงพ่อรวยจงบันดาลให้ลูกได้พบเจอสิ่งดีๆเพลงเพราะมากเลยค่ะมีความหมายอยากไปกราบหลวงพ่อรวยสักครั้งจังครูสลาสุดยอดจริงๆครับแต่งเพลงนี้อ๋อครูสลาแต่งเพลงนี้เหนือสิ่งอื่นใดคือเพลงที่ครูสลาแต่งให้พี่มนต์แคนคือเพลงดังพลุแตกเพลงยอดวิวแต่ละเพลง100 ล้านวิวขึ้นแต่คุณภาพทั้งผู้แต่งและเพลงทั้งนักร้องจริงมนต์แคนคือศิลปินคุณภาพต้นแบบที่สมควรแก่การยกย่องมีเอกลักษณ์สุดยอดมากค่ะหลานอ่านหนังสือเตรียมสอบฟังทุกวันวันสอบเจ้าหน้าที่เปิดเพลงนี้ขนลุกเลยผลสอบออกมาติดสอบติดครูหลวงพ่อรวยสาธุฮักเพลงอ้ายเด้อวอนหลวงพ่อรวยชอบฟังค่ะเพราะมีความหมายลูกมันคือคนจนขัดใจจริงๆหลวงพ่อรวยช่วยลูกด้วยค่ะผมไปไหว้วัดนี้เพราะเพลงนี้ขอบารมีหลวงพ่อรวยช่วยด้วยจริงจะบอกว่าเดี๋ยวจะไปไหว้วัดนี้เพราะว่าเพลงนี้จริงๆนะครับแล้วก็จะไปไหว้วัดนี้ก็เพราะน้องบูม422แนะนำพี่ให้พี่ได้รู้จักกับ MV นี้แล้วก็เพลงวอนหลวงพ่อรวยเดี๋ยวพี่รวยพี่จะไม่ลืมน้องบูมเลยนะโอเคเดี๋ยวจะขอพรเผื่อทุกๆคนเดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนได้ไปวัดหลวงพ่อรวยจะทำคลิปมาฝากทุกคนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิป reaction แบบนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ไปดูทุกคลิปของช่องเราได้นะครับก็จะมีพัฒนาการมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็มีไมค์ใหม่แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆแล้ววันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปว่าจะมา reaction เพลงอะไรวันนี้สวัสดีครับ